ยหวัดดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันดี มื้อนี้ไปรับญาติ ไปรับน้อง ไปรับลูกมาจากเมืองไทยจ้ะพี่น้อง เอาสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ โอ้โหนี่ขอบคุณมากนะครับที่ต้อนรับอย่างอบอุ่นที่สวีเดนนะครับ ของคุณป้านะครับ
อ๋อ จ้า มาจากจังหวัดฉะเชิงเทราจ้าน้องเขย มื้ออื่นสิพาลุยป่าพี่น้อง มื้ออื่นสิพาลุยป่า
พร้อมลุย พร้อมลุยพร้อมลุยครับ
พร้อมลุยไป
พร้อมลุย
โอเค ไปเก็บบักโบแบ
Where you go?
Where I go?
เอ้ย
นั่น เว้า
To, uh,
บอเบ
no.
ไป
<laughs>
แต่ว่าเพิ่นเอาหมากอันนี้มาให้กินหมากหยังก่อนนะโย
เออ เอ่ออินทผลัมครับ มาจากเมือง
อินทผลัม
เมืองไทยเลยนะเนี่ย
อืมมาจากเมืองไทยสดๆอัน
อ่าสดๆนะครับเนี่ยหวานกรอบอ้าว โจนัสชิมแล้วเนี่ยเนี่ยนี่
แซ่บบ่ หวานบ่ โลจักบาทก็ว่า
แซ่บบ่
Mm.
หืมแซ่บแซ่บหรืออร่อย อืม
Söta, men det är inget
อืม
vätska i.
ไหน
อันนี้นี่
Men torra.
โจนัสอืม
อืม
Mm.
นี่ no
Yeah. Vad menar han?
โอ้ yes yes
อืม กินกิน จะกินในมัน
อืม
Mm.
กินในมัน
เขาต้องกินกินทางด้านขวาง
อืม
กัดทางด้านนี้
อืม
มันถึงจะอร่อย นี่โนนี้
Det tugga som jag använder den sida.
อืม
Mm.
Ska bli bättre. Det är goda.
Ja, men eller hur?
อืม
อืม
Mm.
นี่บอกวิธีกินบักทผาลัม
แล้วรสชาติความอร่อย
โอ้มื้อนี้กันไปรับพี่น้องลูกมาจากเมืองไทยจ้ะพี่น้องก็เลยบ่ได้เข้าป่าดอกบ่ได้ไปเก็บ
อืมอืม
มื้ออื่นเริ่มต้นใหม่จ้ะ มื้อนี้ก็ได้ผักชะอมผักขาคุณขาได้หลายอย่างมาฝากพี่สาวมาฝากแม่ ก็เลยลวกนอกเข้าตู้แข็งไว้จ้ะพี่น้อง บัดนี้ก็เลยมื้อนี้ก็เลยซิลๆสักหน่อยพักผ่อน มื้ออื่นไปต่อพะนะแม่นหยัง
เติมพลังก่อนครับ เติมพลังเติมพลัง
เติมพลังพะนะ
<laughs> พอดีโอ้เบียร์ดีครับ
<laughs> เบียร์ดีเอ้า
เบียร์ดีรสชาติอร่อย
นี่ ยี่ห้อยี่ห้อ <laughs> บ่ได้บ่ได้ อืม ยี่ห้อของเดนมาร์ก
อ๋อ
ของเดนมาร์ก
อะไร
อืม
โอ้เบียร์ดี เบียร์ดี
<laughs> บ่ได้ของเบียร์ดี
เบียร์ดี เบียร์ดี
ของเดนมาร์กอะเด้
เออ
อืม ตื่นเต้นครั้งแรก ครั้งแรกมาเป็นไดมีความรู้สึกเป็นจั่งใด เอาสัมภาษณ์แหน่
โอ้ ตื่นเต้นครับ
เป็นไงบรรยากาศอากาศของ
เนี่ย ชอบบรรยากาศมาก
อืม
เหมาะสำหรับการพักผ่อน
หน้าร้อน
อืม
เมืองนอก ถึงว่าปะ ฝรั่งเขาบ่ไกไปเมืองไทย
คนไทยต้องมาหน้าร้อนนี่แหละครับ มันถึงจะไม่อากาศเย็นมากครับ
อืม
เนี่ยกำลังพอดีผลไม้ก็เยอะ ดอกไม้ก็สวยอะไรทุกอย่างก็สวย
อืม
ขาดอย่างเดียวยังไม่เจอสาวสวยของสวีเดนเนี่ยเนี่ยโจนัส
<laughs>
Beautiful beautiful เอ่อ
เว้าออก ออก YouTube เลยเว้าให้มันถืกเด้อภาษาอังกฤษ
lady lady <laughs> lady อืม
นี่
lady สวีเดน lady สวีเดน
คักเนาะน้องเขยน้องเขยน้องสาวกำลังนอนพักผ่อนจ้ามาฮอดไปหับกัน เครื่องลงเจ็ดโมงแปดโมงแปดโมงกว่าโชคดีจ้ะพี่น้อง เอ้า ผู้ใดมานั่น เพื่อนฉันมาตัวนั้นไล่ YouTube หรอกเพื่อน
สวัสดีค่ะ
อืมหวัดดีจ้า
คือว่ามีไผอยู่หลังบ้านน่ะกุญแจห้อยอยู่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาวี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับ
ออก อยู่
คุณกุญแจ
อยู่หน้าบ้านมันหอย
กุญแจห้อยอยู่ประตูเคาะก็มีไผเอิ้นก็มีไผ
อ๋อ ตี้โอเค อยู่หลังบ้านเพื่อนเขา
ผู้ใดมาก็บ่ฮู้ยิน
ตี้
เออก็ฮัลโหลฮัลโหลก็ยังบ่มีอยู่
โอ
เชิญ้นั่งกันครับ เชิญนั่งกัน
โอ้ยว่าจ้าเพิ่งมากันเอ้า
เนี่ย
YouTube เหรอเพื่อน
Oj.
เชิญนั่งครับ
YouTube
เชิญนั่งครับ
จ้านั่งเลยนั่งเลยข่อยมากยืน
อ๋อนี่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 ตัวใหม่เดี๋ยวผม
Fin besök.
ทัก
Va?
มากับไผ
มาผู้เดียว
อืมสูมาแต่ไสบังหันมื้อนี้
ไปโบสแงงมาไปซื้อของที่ใช้บ้านให้ลูกชาย
อืม อืมเอา
อืมเป็นยังไงสวีเดน
โอ้
พ่อใหญ่แม่นบ่
โยนาสแตงดิ
ฮะ
พ่อใหญ่
อยากมาอยากอยากมาอยู่เนี่ย
นั้นมือ
เพิ่นว่ากำลัง
อยาก
เดียว
คุยกันนี่ว่าว่า
อยากมาอยู่
อืม
<laughs> ให้ฟังดูว่าอยากมาอยู่
เอออยากมาอยู่เอานางก่อนเดี๋ยวเอา
อยากมาอยู่กับม่านตัว
เนี่ยเอาแล้วจะมา
เอาเอา
มาอยู่ยาก
อยู่กับใครอ่ะ ถ้ามาแล้วจะมาอยู่กับใครอ่ะ
เอ้านี่ไง
ฮะ
บ้านหลังนี้ต้อนรับตลอดอะไรเพื่ออยู่นาน
เอาอันนี้มันก็ มันนี่ก็สวยนี่เอออืม
ได้บิวได้อันละวะติ
อืม
โอ้ยบรรยากาศ
Vad är det?
เป็นว่าหำหน่อย
พี่น้อง
อันนี้รอไม่ได้หำหน่อย
I'm nöjd. Ja, ja.
เฮ้ย no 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 หำน้อย
เออหำหน่อยค่อยหน่อยแหละผู้นั้นน่ะ
เออหำ หำ big หำ big
หำหน่อยหำหน่อยแล้วเนี่ยไปโบแดงเองมาไปซื้อของ
เออ
อืม
เขาบ้านให้ลูกชายไปซื้อไฟซื้ออย่างให้เขาซื้อแนวแห่งกระดีนมาแล้วอยู่มืออื่นจะไปเฮ็ดเขา
เดี๋ยว อ๋อ เอออืมอืม
Borlänge.
อืมไปอีเกีย
Du har väl inte... Nej men fy vad tråkigt.
ไอ้บีบลักษณะไอ้เอ็นแต่แรกไง
เพื่อน เพื่อนคนหนองคาย
อืมสวัสดีครับ
อ๋อวัดดีแล้ววัดดีแล้วผู้ใดอะแล้วมาคอยปันผู้เฒ่าไว้เถอะไว้
ผมเป็น อืม
ผู้สาวจัง
ผมผมเป็นน้องน้องเขย
น้องเคยมันบ่อืมน้องเคยต้องวัดดี
อืมน้องเคยน้องเคย
Eh,
อีก
อืม
Loj.
อืม
จังหวัดเลย
อืม
อยู่เลย
ใช่เลย
Loj.
คนเลย
Nonkai.
อืม
น้องน้องน้องเคยเลยคือสิน้อง เออนี่หนองคายบ่แม่น
No, no, non, non,
หนองคาย
Nonkai.
นี่อยู่อันเมืองการ
บึงกาฬแล้วเขา
บึงกาฬก็บึงกาฬเลยหนองคาย
เขาเขาเอิ้นเมืองการ
อืม
โซนเดียวกัน
แน่ล่ะ
เวลาเรื่อย
Mm, mm.
อืมมันไกลอยู่บ่มันคนละ
มีกรานน่ะ
ๆโอ้ติดกันแล้วเนาะ
ไกล มันบ่ไกลดอก
มีกรานน่ะอ๋อ
อืม
บ่ไกลแต่มันจะไปมันอยู่ที่ใจ
เออ
อืมเจ้าอะใส่น้ำ
เข้าใจบ่
ใส่น้ำใต้ข่อย
ใจน้ำไต
อืมอืมอ่า
ข้อย
เอา
ตายเนาะ
เมื่อเอา
อืม
มาซื้อดอกไม้มาให้ลูกสาว
ก็
ติ
ขายดอกไม้เพิ่นให้เอามาไปซื้อแน่เพิ่น
เฮ้ย
อืม
ว่า ก็เลยอั่นไปอุดหนุนเขามาเบิดหกร้อยมื้อเช้านี่
ติอ๋อเราก็อยากไปซื้อมา
เขาได้อันยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของคุณของพนักงานเขาพร้อมอืม
อืม ติอ๋อ คือบ่บอกแหน่ไปสนับ
ถ้ามึงไปถ้ามันขายอยู่หั่นก็ว่าลีน่า
บ่พ้อกันจักเที่ยมันขายยามใด
เอาลีน่าเปอร์เซ็นต์ เข้าเก้าสิบโมงออก
อ๋อโตเห็นเรางามบ่ซั้น
หยัง
ดาวเรืองมีแต่งามๆเดะล่ะเฮ้ย
งาม
คันซื้อนี่สิบโคนนี่ต้นหนึ่งแปดโคน
บ่ว่าแล้ว
อืม เราเพาะเห็นบ่มันงามอีหลีเดะ
เขาเพาะบ่ทัน
พู้นเห็นบ่
เขาเพาะบ่ทันเขาเพาะบ่ทัน
พู้น พู้นเห็นบ่แฮ่งพวงนู่น
อ้าว
อืม
อืม
ถ้าถ้าแบบเนี้ย
Men eh, no- Nong Khai,
ผมมาอยู่เนี่ย
Nong Khai, det är ju det vi har varit uppe vid
ผมมาอยู่เนี่ยแล้วแล้วผม
Udon Thani.
เหรอ
ผมเพาะต้นไม้ขายเนี่ย
Är det därifrån du är?
แล้วมันสวยอ่ะก็ให้คนมาซื้อกับผมที่นี่อะได้ไหมเนี่ย
อืมไม่
Va?
โอ้ยก็ได้หั้นแหล้ว
ได้ ก็ได้แล้วเราไปขายตลาดโลปิดเนาะ
เหรอได้หมด
อืม
ได้
อืม
ใช่ไหม
ได้
ได้หั้นแหล้วเราไปขายเราปิดได้ว่าเจ้าแต่ว่ากระตากหลายจังซี้นะ
เอาเนี่ย
อืมเว้าต้นละ
อ๋อ
ถ้ากระตากหลายแบบว่าเฮาได้หลายว่าสิมีการภาษีอีก
ห้าบาทสิบ
ว่า
อืมอืม
ภาษีอืม
เฮาอีก ถ้าเป็นแต่ว่า
ก็ ก็เหมือนเอาเอาให้อะไรเงี้ยให้อะไรเงี้ยเออ
ก็บ่แม่นถ้าแม่นว่าเจ้ามาเฮ็ดขายจั่งซี้เว้าแต่เจ้าเฮ็ดขายจั่งซี้ให้เจ๊ติ๊กไปขายจั่งซี้
อืม
อืมลบปิดลบหยังสิขายหมู่กับหมู่
บ่ได้เพราะว่า ถ้าว่าอั่นเจ้ามาเฮ็ดหยังแล้วก็แล้วเงียบซื่อๆเฮ็ด
อืมอืม คันเจ้าไปบอกว่าสิขายเด้อ
แต่ว่าเจ๊ติ๊กเอาไปขาย เจ๊ติ๊กเอาไปขายไปนี่ได้
อืม เดี๋ยวอั่นภาษีสกัด
อืม
police ตำรวจมาพร้อมเดะ บ่แม่นธรรมดาอยู่นี่
อืม
ก็แบบผมเพาะต้นไม้สวย
พอได้เว้านิดนึงมันก็ออกมาเด้ออกมาหาข่อยข่อยก็ออกไปหนึ่งจั่งซี้นะเข้าใจ
อืมมันเว้า
อืม
บ่เจ้าออกมานิ้วหนึ่งข่อยออกไปคืบ
กระจาย
อืม
หนึ่งจั่งซี้
อืมมันมัน
มันก็เป็นปากต่อปากบ่บ่ตั้งใจสิเว้าก็คือเว้าไปแล้ว
อืม
อืม มันก็ได้
เดี๋ยวสิแปดนาทีเราก็ปิดแล้วนี่ได้แปดนาที
อืม
โอ๊ย
เนี่ย
ปลาหมึก ปลาหมึก เพิ่นกินปลาหมึกแกล้มเบียร์
เดี๋ยวจะมาลอง
ได้แล้วนี่ติ๊กติ๊กขึ้นมาเยิ้มมาอยู่ข้างหลังเหมือนกัน
ปลูกขาย
ฮะ
ตัวนี้
โอ้ เราออกมาตากแดดซื่อๆ เราออกมาตากแดดซื่อตั่ว เราออกมาข้างนอกซื่อ เราว่าอยู่นำบ้าน
ลูก ใบงามมันบ่อันนี้มันบ่อัน
ฮะ
เนี่ยหน้าบ้านผมอ่ะ
อืม
ก็เรียกไอ้ลิ้นมังกรหรือหอกพระฤาษีเนี่ย
นี่เออหอพระฤาษี
นี่อยู่นี่บ้านผมอ่ะ
ชาวบ้านเฮาก็
แม
คือ่การผูกตัดลงมันข่อยเฮียนกัน
น เออ
เนี่ย
เอาแค่นี้เนาะจ้ะ
เนี่ยเดี๋ยวผมจะ
เอามือแรงกับว่ายน้ำบ่ได้ดิกันฟ้า semester du
พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณเด้ อ ขอบบุญขอบคุณจ้า
Bada?
คลิปนี้คลิป
du semester eller
ม่วนๆซื่อๆ คลิป บ่มีหยังคลิปคุย
Nej, jag har inte semester.
inte
กันกับพี่กับน้องเนาะจ้ะเนาะ
Nej.
หวัดดี จ้า เอาหวัดดีก่อนเจี๊ยบ
Jag har ingen, jag har
สวัสดีค่ะ
หวัดดีจ้า
อืมสวัสดีจ้า